ขี่ตะเว็นงามงาม เบิ่งล้อมเฟืองหน่อย ล้อมฟาง ล้อมฟางกับบรรยากาศทุ่งนา อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน เบิ่งแสงตะเว็นอันเพิ่นนั่นแหวกขี้เมฆมา เดี๋ยวยายแดงไปเปลี่ยนบูทก่อน ไปเปลี่ยนบูทก่อน บรรยากาศดีดี ขี้เมฆลับขอบฟ้าแล้ว โอ้ย พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าแล้ว นี่ ผักก็กำลังงามเลยเนี่ย ถอนออกมาแปะ แปะ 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 เบิ่งขี้เมฆ นกกาบินกลับรัง คนก็สิกลับบ้านคือกันล่ะละบัดตอนนี้ บรรยากาศดีดี ยามนา อยู่นาก็ได้ แต่ยามมื้อคืนนี่ลมแฮง ลมแฮงแล้วก็หนาว พุ้นน่ะ ชมบรรยากาศทุ่งนา เอากินให้แล้วซะก่อน ค่อยขับ สิได้ถ่ายคลิปให้จบคลิปพู้นแหล้ว ยายแดงบ่ได้ใส่แว่นตาก็เลยบ่ฮู้ว่าเจ้าของอันได้จักนาทีแล้ว เบิ่งขี้เมฆ เบิ่งฟ้า ฟ้าสวยมาก พุ้นน่ะ นก นกกลับบ้าน นกกลับรัง อันนั้นยายแต๋วจอดรถกินบักแตงก่อน ยายแดงกะสิขึ้นมอไซค์เมือบ้านละบัดนี้ เอา อย่างงั้นขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ ยายแดง ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ซิ่งเมือบ้านก่อนเด้อ ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ สวัสดีจ้า ซิ่งแล้วค่ะ